บ่ ว่าหยัง เพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่ของเพิ่น
อันนี้มีด้านมีหยังบ่
ตามหน้าที่เพิ่น
อ๋อ จับสิ จับได้แบบนี้อะ บ่ได้
ต้องยุ่งกับหมู่เพิ่นดอก เพิ่นมาตามสภาพเพิ่น ตามที่แจ้งมาว่า
ผมจะไปชี้ได้เป็นปีแล้วคนเฮา
ผมก็ผ่านมาพอดี
เมื่อกี้ใครขับรถนี่ขับครับ
จะมีด้านนี้ยังสกัดบ่เนี่ย เอา จะมีด้านนี้ยังสกัดบ่ เอา มันต้องมีเหตุมีตั้งอย่างเอา มันต้องมีเหตุมีอย่างเอา
ถ่ายรูปไว้ ทำรูปไว้ ว่าไม่หลักการ หมายมัน
เต็มนะครับ เห็นรถสาย
เขาเต็มน้อยๆ
เห็นนะครับ เป่านะครับ ยาวๆ แรงๆ นะครับนะ
ด้านหยังก็บ่มีเอา เบิ่งเด้อ
เอาใหม่นะ เป่ายาวๆ เจ้าที่ ยาวๆ ยาวๆ แรงๆ นะครับนะ
เจ้าที่ทำตามกฎหมายคือจราจร ปีใหม่เฮา
เออ ปีใหม่
เออ ปีใหม่เฮาอยู่แต่ในบ้าน บ่ออกซาบ่ออกไปไสแล้ว เออ บ่ออกไปไสแล้วพวกผมอะ ไอ้แท็กซี่เฮา ไอ้แท็กซี่เฮา มันบ่แม่นเหตุร้ายเหตุด่วนอิหยังเลย เออ มันมีเหตุร้ายอิหยังดอก
ด่านไม่มีครับ
เออ ไม่มี ด่านไม่มี มีจุดสกัดมีอะไรเลย
มาถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายเนี่ยครับ
ถ่าย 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 ถ่าย
มาถ่ายด้วย
มาถ่ายด้วยครับ มันขึ้นเท่าไหร่ มาถ่ายด้วย
ถ่ายครับ มาถ่ายด้วยเด้อ
ไอ้ด่านมันต้องมี บอกอ่ะ
ถ่ายด้วยน้องนะ ก็ขึ้นอะไรนะครับเนี่ย
กินอยู่แล้ว กินเหล้าอยู่ในบ้านอ่ะ เออ โควิดก็ห้ามออกบ้านแล้ว ก็กินเหล้าอยู่ในบ้านครับ ทำไมไม่เบียดเบียนแท็กซี่เนี่ย ตำรวจแท็กซี่เนี่ย เออ ประชาชนอยู่ในบ้านนี่มันเบียดเบียนกันตัว มันเมาอยู่แล้ว กินเหล้าอยู่ในบ้านน่ะ เออ
ถนนละ
ถนนนะครับ
ค่ะค่ะทราบค่ะ
เขามาจากไหนตำรวจ ครับ เราทำจากมาจากสภ.ไหน
อยู่สภ.ไหนครับบ้านหันนะครับ
นี่
สภ.บ้านหันครับ
ครับบ้านหันครับ
บ้านหันครับ
ครับบ้านหัน
บ้านหัน อันนี้ประชาชนอยู่ในหมู่บ้านครับ
ค่ะค่ะ
ทุกคนครับ นี่มาตรวจเอาอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้เลยตำรวจอ่ะ
ถ้าลูกหลานจะออกนอกบ้าน
ถ้าออกนอกบ้านไม่กิน
เอาดิ
ไม่เป็นไรนะครับไม่มีครับไม่มี
ไม่ใช่ออกนอกบ้านนะครับหมู่บ้านเนี่ยมันห่างกันไอ้มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อย่าไปเป่าอย่าไปเป่า อย่าไปเป่าอย่าเป่า อย่าเป่าไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่า เป่าโรงพยาบาลไปตรวจโรงพยาบาลมา
ไม่ได้กินรถมาเนี่ยเนี่ย
เมาบ่ ฟังผมอีกว่า
มาถ่ายครับ
มีได้มันก็ได้ดอกไม่ต้องจ้ะ
มาถ่ายใกล้ๆครับ
เกินทุกคนผมบอกเลยนะ ใช่ก็ร้อยคน
เข้าใจถนนนะ วันหลังเป็นรถจักรล้อนะ
ลงไม่เลย เออรู้เรื่องรู้เรื่องตามมาที่รู้นะ เออรู้มันต้องมีอย่างไรมีต้องเหตุมีอย่างไรมาจับซิจับได้แบบนี้ มันไม่ใช่ตามหน้าที่
ฟังผมไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ตามหน้าที่อยู่ที่เหตุผลสมควร
ฟังผมไหมนี่ฟังผมไหมนี่ครับ ฟังผมก่อน ใช่ครับคนนี้มันทางหมู่บ้าน
คุณดูแลประชาชนเลยทำลายประชาชนล่ะ
ผมสอบถาม
อ้าว
ผมสอบถามได้ไหม ผมสอบถาม
หน้าที่อย่างเดียว
ผมสอบถามได้ไหม
ประชาชนนี่ไงดูแลประชาชนไหมล่ะ
มันไม่สมเหตุ
แล้วก็ไม่ฟังอีก เตือนแล้วแล้วก็ไม่ฟัง
มันไม่สมเหตุสมผลใช่ไหม
โอ้ยเมา เราสองคนเลยนะสอง
ให้น้องที่ไม่เกินในเซ็นไหม
เดี๋ยวน้องไม่เกินนะน้อง
เอา
ไปไหมพักกันเห็นอย่างไรไม่ขี่รถ
อ๋ออยู่ก็คือในผลอาทิตย์
กินเซ็ตต้ม10 บาทมาจับเลยเด้อเด้อ
อยู่ในบ้านแล้ว
รับวันหลังมาเด้อตอนเย็นทุกวันเด้อมาเรียนเด้อ
ขี่รถผ่านไปไหนมา
มันเกินกว่าเหตุไงเข้าใจไหม มันอารมณ์อร่อยอะไรของลุงหลังอยู่ทางหมู่บ้าน เข้าใจไหม
ให้โอกาสเพิ่นน้ำให้โอกาสเพิ่นกินน้ำ
อย่าไปทางในหมู่บ้านเลยเนี่ย เด้อ โควิดก็ไม่ให้ออกจากบ้านเลย ยังไม่จับกันแต่กลางบ้านเลยเนี่ย เอา ลองเด้อ
ก็อยู่ไสก็บ่มีจังซี่ดอก เรื่องนั้นน่ะ
ไม่เคยได้ยินด้วย ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลย
เนาะ สภ.บ้านหันเนาะ โอ้ ดีแล้วเนาะ ตำรวจนี่แม่งดีชิบหาย เย็ดแม่ ทำหน้าที่ดีชิบหาย เย็ดแม่เอ้ย ตำรวจบ้านหัน ถ้าผมพูดตามเนื้อผ้าก็แค่นี้ อารมณ์หน่อย
เอารถ
ไม่มีอะไรจะ
เอาดี
มีสัก 30 คนนี่ยังดีเลย ตำรวจอย่างเนี้ย ประเทศไทยเราจริงๆ มีสัก 3 คนนี่ยังดีเลย
รังแกประชาชนได้ รังแกได้แต่ประชาชน
ไปบ่ได้ดอก ที่นอนก็จึงบ่ เขาบ่ให้ไป
รถคันไหน รถคันไหน
ไปจ้ะ
ได้รถคันไหนวะ
แต่รถหนูนี่นะ
กี่คนครับหัวหน้า
สอง สองไป
ขออนุญาตครับ คุณร้อยเวร คนที่ตรวจชื่ออะไรครับ โดนย่างไปแล้วก็ได้
บอกเจ้าครับ บอกเจ้า บ่ตั้งคุณก็ไม่ได้ตั้ง อย่างคุณอยู่เจ้าคุณไม่ตามเกมไม่ได้อยู่แล้ว
ขออนุญาตเลย
แล้วครับ
เอาได้ ได้
ชื่ออะไรครับ
ดูชื่อครับ ชื่อ ดูชื่อครับ ดูชื่อ โอเคครับ
โอเคครับ
เนี่ย อันนี้ของ
ไม่ต้องไป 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 มันถ้าตายจะรับผิดไหมล่ะ
เขาคิดว่าเขาถูกบ้านเนี่ย โอ้ย ตั้งแล้วก็ไม่ได้ตั้งเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ดี
เฮ้ย จับปลามันจะเมาเนี่ย
ยัง ยังลงมา
เบิ่งเด้อ เบิ่งทางในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง ทางหลวงทางหยังเลย ปีใหม่วันที่ 31
เดี๋ยว เฮ้ย อย่าให้ลุงเขาอยู่นี่นี่ ข้อหาอะไรนี่ แม่
อ๋อ หน้าที่ว่าส่งความดีเลยเหรอ
เออ เป่าดิ เป่าผมพ่อผมก็ได้ด้วย ผมให้เป่า
ไปดักมาสิเนี่ย เกี่ยวไหมมาใส่เบิดมันบอก ไปดักมาสิเนี่ย
ทางในหมู่บ้านอยู่แล้ว เข้าใจอยู่หน้าที่ แต่มันไอ้ทางในหมู่บ้าน บ่แม่นทางอันนั้น
มาแล้วครับ
เป็นยังไง
รถขาด สภ.บ้านหัน
ไป ไป เอารถไป
ทำไมไม่เอาคนไปด้วยรถนี่ เอาแต่คนไป
มาตรวจอย่างนี้เลย มีด่านเลย พี่น้อง โบกใครก็ตรวจได้ ด่านลอย ชัด
ไป รีบไป รีบเคลียร์ รีบลุก
ทางในหมู่บ้านนะครับ พี่น้อง
ประมาณไปบ้านแล้ว
ให้เพิ่นเอารถไปเนาะ เมื่อหลังเขาค่อยไปว่าเรื่องเอารถทำไม
รถเขาไม่เอาไป
เอาไปบ้านเลย
ได้รถไม่เอา
ไปยัง ขี่ไปรถ ไปเลย ยกไม่ไหวหรอก เมา สั่งก็เมา
รถเขาไม่เอาไป เอารถไป
เรียกที่หามันนิ่ง
ต้องไปส่งผมด้วย กลับบ้านก่อน ไปส่งผมก่อนเนาะ ไปส่งผมบ้านดูเดี๋ยว
ยาบ้าไม่จับ ไปจับคนเมา
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่อง เดี๋ยวครับ
ประมาณไม่
เอาแต่คนมาไปละ
เดี๋ยวไปจวดเรื่องมาเรื่องเรื่องเรื่อง แม่มันจวดที่คนเลย
เอาคุณยายหมานเอาไก่ไปไว้ไสน่ะ
ก็แล้วเขาอย่าไปต้ม
มันมีนักกั้นแน่ครับ
ครับ บ่รู้กันนะครับ หมายมาแบบไหนดูบ่รู้เลย ว่ากันหมายปูน่ะ
ใช่ ไม่ได้เป่ายัง
ได้ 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 คนไทยอ่ะ
ห้ามขับรถเด้อ กินเหล้าอยู่บ้านไผบ้านมัน
บ่ต้องมาบอก ถ้าผมเขาบ่ต้องบอก เอาเลย
นี่ทางในหมู่บ้านครับ